มาค่ะ มาปลดล็อกหน้าจอกับ Deepal S07 กันนะคะ กับกล่อง Aibox กล่องปลดล็อกหน้าจอสำหรับ BM Deepal นะคะ ท่านใดที่เป็นรถ 2 รุ่นนี้มาลองกับแม่ค้าได้เลย เสียบเข้าช่อง USB แบบนี้เสียงให้อีฟหน่อยค่ะ ลองดูเสียง Deepal ดิ ดังๆเลย
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม
จิ้มดูค่ะ
ดอกสีแดงน่าชวนชม
นำทางไปเซ็นทรัลระยอง
มาดมทั่ว
มุ่งหน้าทางตะวันออก
ใครเขาเด็ดให้เขาโดนเสร็จแล้วก็ส้นหรือใครเขาได้ฟันเธอแล้วก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียง
ใช้ทางออกที่ 3 ให้ไปตามถนน
รบกวนใส่เกียร์ถอยให้อิฟหน่อยค่ะ
331 หลังจากนั้นถัดไป
เสียงเพลงก็ยังมีนะคะ แค่ drop ลง ว่างเลยค่ะ
คือร่างกายของข้าเราไม้ แดงดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวน
ถ้าเราอยากดูทีวี
ที่ไม่สามารถให้รัฐบาลได้แบบกว้างๆว่าหลายเหตุผล
ทีเนี้ย แตะทีนึงเนี่ยค่ะ
คือนักข่าวถามแล้วค่ะว่าสาเหตุ
next จอได้
เก่งมาตลอดเลย
ทีนี้ถ้าแตะตรงนี้ค่ะ เราแตะตรงนี้ ไปเล่นจอเล็กๆลอง next control พวงมาลัยดู
นะครับตามร้านอาหารก็เจ๊งภายใน 9 เดือน
นี่ก็จะ next ได้
ซึ่งบางจริงเรา
หรืออยากดูบอล
จะมาและความ